ครับผมขออนุญาตดูต้นไม้เต็มเลย โอ้ครับสวยครับผม ครับแป๊บหนึ่งนะครับครับ ผมพามาดูบ้านและสวนหลังน้อยๆนะครับผมนี่สวยมากเลย ครับผม แล้วก็ ล่าสุดตอนนั้นยังไม่มีตอนนี้มีศาลาครับผมศาลามาแล้วแล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่มุมนู้นครับ ทางเดินขึ้นไปครับผมแบบคลาสสิกมากครับผมเป็นที่พักนั่ง มีระเบียงมีนั่งรอบเลยครับผม อันนี้ก็เป็นจะเป็นบ้านที่แกทำเสร็จแล้วนะครับแกก็ไม่ได้ปิดล้อมอะไรหรอก แกไม่ได้ทำแกทำเป็นที่พักคล้ายๆกับว่าบ้านเชิงศาลานะครับผม แต่ว่าบ้านเชิงศาลาเนาะครับเนาะเชิงศาลาเพิงหมาแหงนนะครับผมเพิงหมาแหงนนี้ครับแล้วก็ไม่ได้ปิดปิดไว้เนาะ ก็เปิดเปิดไว้ครับผม นี่ครับผม ต้นกล้วยต้นอะไรก็สวยมากครับแล้วก็ทำทางเดินก็ทำให้ต้นไม้ขึ้นนะครับ ทำรอบครับผม พี่แกก็พาขึ้นไปชมนะครับผม ชมบ้าน งบประมาณก็ประมาณ น่าจะไม่ถึงแสนครับผม เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็เป็นไม้ข้างล่างผมเป็นไม้พื้นไม้ ไม้ผสมผสานนะครับไม้เหล็ก นี่ครับผมดูเสาปูนก็ประมาณ เสาปูนหน้าสี่ ห้องหนึ่งนะครับเวลาฝนตกแรงๆก็จะสาดเปียกหมดเนาะเวลาฝนตกลมปุ๊บปุ๊บปุ๊บสาดเปียกเนาะเปียก ครับผมทางขึ้นนะครับก็จะเป็นผสมผสานเชิง ไม้ไผ่ด้วยครับพื้นไม้ไผ่แล้วก็ เป็นเสาไม้ครับผมเสาไม้ ไม้ไผ่ก็จะประมาณนี้ครับ ดูครับผมโอ้แข็งแรงเสาไม้อันนี้ไม้ เสาหน้าอันนี้หน้าหน้าหน้าสี่หรือหน้าสามประมาณหน้าสาม นี่ครับติดไฟส่องสว่างติดส่องสว่างได้ครับ โอ้ส่องสว่างนี่ครับใช่ โอ้ต่อมานี่ส่องส่องให้ปลาก็เป็นอาหารปลาเนาะครับผมครับอย่างเยี่ยมครับเยี่ยมครับ ครับผมพื้นที่ ครับ โอ้ครับผมครับ นี่ครับผมมีเกี่ยวไว้เกี่ยวหญ้า อันนี้เอาไว้ชมสวน ครับผมนี่ก็นั่งพักผ่อนเนาะ ครับผมโอ้ครับ ครับผม ครับ อันนี้ก็เอาไว้นั่งอย่างนี้นะครับเนาะนั่งแล้วก็นอนพักแล้วก็ กินเนื้อย่างตรงนี้เนาะนั่งซื้อเนื้อย่างสั่งเนื้อย่างมากิน สั่งเนื้อย่างมานั่งกินเนาะตรงนี้กินเนื้อย่าง ครับ ครับผมวิวใช่ นี่ครับผมโอ้โอ้นี่เป็นพื้นน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมพื้นเนาะครับ แล้วปลา ปลาเยอะแยะเลยสระน้ำก็สระเป็นน่าจะเป็นสระโครงการเนาะสระ โอ้ครับ ดูครับผมพี่ก็ทำได้สวยมากเลย ตอนแรกนึกว่าทำเป็นบ้านแล้วก็ปิดไว้แต่ที่เป็นที่เป็นที่นั่งครับเป็นเป็นเป็นบ้านแบบเชิงนั่ง เวลาฝนตก ก็จะเปียกนะครับหน้าฝนก็จะ ลำบากหน่อยแต่ ถ้ามีเต็นท์มีอะไรก็สบายเนาะ นี่ครับผมหลังคาสันไทยเหล็กสมเหล็กสันไทย แทงน้ำแล้วก็มีศาลาครับผม ในทางลงพื้นไม้ ไม้ก็เป็นช่องอย่างดีพื้นไม้อย่างดู อย่างดีครับผม แต่ไม้ไผ่ก็ต้อง เดินตรงที่มีขอบไม้นะครับถึงจะ ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าน้ำหนักเยอะน้ำหนักตัวลงไป น้ำหนักตัวที่ทิ้งลงไปมันเยอะครับผม แต่ก็จะประมาณนี้ครับบ้าน ชมบ้านแล้วก็สวน ชมสวนผสมผสานกันนะครับขออนุญาตชมทั้งบ้านและสวน โอ้ครับน่ารักมากครับผมน่ารักอย่างนี้เลย โอ้ครับผมเสาไม้แข็งแรง คือครับผมเสาไม้เก่าครับผม นี่ครับพื้นก็จะประมาณนี้ครับ ความกว้างของช่องนี้ก็ประมาณ สามคูณสามครับผมสามคูณสาม ครัวก็จะอยู่ง่ายๆทำกินง่ายๆครับผม ทำกินง่ายๆไม่ยุ่งยาก มีทางพื้นทางเดินโอ้โห <laughs> ผมนั่งนั่งได้นะญาตินะนั่งนั่งนิดหนึ่ง ครับผมก็นั่งกันกัน นั่งเล่น น้ำหนักเยอะโอ้ครับผมน่ารักมาก เยี่ยมเลย ต้นมะฮอกกานีครับผมมะฮอกกานี โอ้ผมหนักครับ <laughs> โอ้เพลินดีมีความสุขครับผมอารมณ์ดีครับ <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับผมนะทำทำทุเรียน ครับ เออ แกก็พักผ่อนน้ำท่วมน้ำเริ่มขังแล้วนะครับเนี่ยน้ำขังแล้ว โอ้ทางเดิน แกพาเดินทางเดินแล้วก็ศาลาแก เดินทางเดินครับผม ไหนก็มาแล้วโอ้เหล็กเหลือเยอะเลย เหล็กเหลือเต็มเลยครับนี่ทางเดิน ตอนนี้พื้นซีเมนต์ก็น้ำท่วมแล้วโอ้ทำเดินอย่างนี้เลยครับรอบสระเลยครับผม นี่ทางขึ้นบันไดโอ้ง่าย อืม ดูครับสุดยอดเลยสุดคลาสสิกเลยครับรอบบ้านหลังน้อยครับผมคลาสสิกมาก โอ้แข็งแรงครับผมโอ้ ร่มรื่นมากเลยมีแต่ต้นไม้ครับพี่น้อง ดูครับโอ้สวยครับ สุดยอด อลังการครับผม โอ้แกเก่งมากเลยนะครับนี่โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับอู้ ทมครับใหญ่ โอ้ปลานอน ปลาหลับนะครับน้องพูดหลับปลาครับผม นี่ครับผม ไม้นี้น่าจะทนอยู่แล้ว อันนี้ก็ไว้นั่งกินข้าวนะครับเนาะไว้นั่งนั่งกินข้าวกินอะไรตรงนี้ครับผม อืม อ๋อมีไฟส่องด้วยไฟนี่ ไฟนี่เนาะครับผมโอ้ส่องไว้ก็ ศาลาเล็กๆนี้ไม่รู้ทำเท่าไหร่ทำเองง่ายๆเนาะ โอ้นี่ทำน่าทำเลยทำง่ายๆสวยงาม แข็งแรงครับผมสุดยอดเลยโอ้ โอ้ปลา ปลาขึ้นมา กินอาหารนะครับเนาะ ปลาก็มากินอาหารห้องน้ำก็จะอยู่ไกลหน่อยครับผมเพราะ เคยจะ ไม่ให้ห้องน้ำอยู่ติดกับที่ที่พักที่อะไรอย่างนี้เนาะ ห้องน้ำก็จะอยู่นู่นเนาะห้องน้ำ ต้นไม้ก็อยู่ติดกับ เฮือนหน่อยเลยครับติดกับบ้านน้อย นี่ครับผมนี่นี่ก็ทำเป็นนั่งกัน แกก็คงจะถึงเวลาครับเพราะว่าค่ำแล้วครับผม นี่ครับผมสวนครัวสวยมากครับผม แมงลักครับแมงลักแล้วก็ดอกไม้ครับ นี่ครับไม้ไม้ ไม้แก หญ้าเยอะหญ้าเกี่ยวให้วัวแกเลี้ยงวัวด้วยนะครับนี่แกมีทุกอย่างเลยอยู่นู้นสวนแกก็สวย เออเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไร ครับ ดูครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสวยมากครับผมก็มาดูสวนของพี่แกนิดหนึ่งครับผม ก็เคยมาดูครั้งหนึ่งครับพี่แกก็ทำ ล่าสุดตอนนี้ก็สวยมากนะครับผมสวัสดีครับครับผม พี่แกก็ ครับพี่แกก็ พูดไม่ได้คือพี่แก อ่าเป็นเป็นใบ้ครับผมก็เลยต้องใช้ภาษามือครับผม ครับผมพี่แกก็ถอดรองเท้าครับ <laughs> พี่แกก็พาชม ตอนนี้พี่แกล้อมเมื่อเช้าผ่านมา ครับนี่ผ่านมาเห็นล้อมล้อมไว้มีคนงานสองคน โอ้ปลาปลาออก โอ้ปลาออกพอดีเลยถมไว้ฝนตกมาฝนตกใส่ ครับโอ้ครับฝนตกปลาออกครับผมนี่ก็ก็ พี่แกอยู่บ้านปราสาทเบงครับตำบล ตำบลตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับพอดีผ่านมา เจอช่วงฝนตกพอดีครับพี่แกก็ ทำมาได้ประมาณ ปีหนึ่งนะครับผมนี่ปีหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ขุดห้วยรอบเลย ดูครับพี่แกถอดรองเท้าเลยกลัวลื่นครับผม นี่ครับผมทำค้างทำอะไรสวยมากเลยแล้วก็สะพาน นี่ครับ สะพาน <laughs> ผมก็ซื้อยากเลยครับผมขนาดคุยกับคน <laughs> ยังยากนะครับเนี่ยพี่แกก็เก่งแต่ยอมรับว่าพี่แกเก่งมากแฟนแกก็ เป็นคนบ้านโคกกลาง แฟนแกก็เป็น เหมือนกันครับผมคือพูดไม่ได้เป็นแต่ต้องใช้ภาษามือได้อย่างเดียวครับผมสังเกตต้นไม้ต้นยางนานะครับนี่ ยางนาไม้พยุง ไม้ปลา โอ้ครับผมแป๊บเดียวเอง ตรงนี้ตรงนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บหนึ่งครับผมสวย ดูครับผมพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ ประมาณหกไร่ครับประมาณสี่ถึงหกไร่ ฝนตกก็ต้องเดินยากหน่อยครับดูครับนี่ ยางนานะครับนี่ดูดูยางนา ดูครับสวยมาก ที่ก็จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลครับประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ครับพี่แกเดินเร็วมากเลยครับ <laughs> ครับผมทำเป็นบ้านเล็กๆอยู่ ครับผมผมจะจะว่าจะถ่ายยาวเลยนะครับผมไม่ตัดต่อครับผม ก็จะถ่ายยาวไปสักสิบนาทีครับผมเดินไปเรื่อยๆต่อเนื่องครับผม ครับผม สังเกตดูนะครับพี่แกไม่ได้ปลูก ห่างเลยครับพี่แกปลูกถี่ประมาณหกสิบเซน ความห่างนะครับผม ส่วนปุ๋ยพวกปุ๋ยเคมีไม่มีครับไม่มีใช้อันนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ใช้แล้วจบเลยครั้งเดียวจบครับผม ก็เขาทำสวนอินทรีย์ทำเขาเรียกว่าสวนวนเกษตรครับผม แล้วก็มีฟางฟางให้ปลาเลี้ยงปลาก็สังเกตนะครับทำอย่างนี้เอาฟาง รวมๆกันแล้วก็ให้ปลาอยู่นี่ครับ ไม้พยุง ส่วนมากจะเน้น ปลูกไม้ผสมผสานไม้พยุงแล้วก็ไม้สักครับผมนี่ ไม้สัก แล้วก็พี่ก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ ใช้ท่อน้ำเหมือนใครครับผมใช้ท่อปูนซีเมนต์ ไม่ได้ใช้ถังพลาสติกไม่ได้ถังถังอะไร นี่ครับผม ครับผมขออนุญาตดูต้นไม้เต็มเลย โอ้ครับสวยครับผม ครับแป๊บหนึ่งนะครับครับ ครับ ครับ ครับผม ครับสวย ขึ้นมากครับ ผมรู้แล้วที่แกถอดรองเท้าเพราะว่า แกกลัวเปียกครับผมเพราะว่าแฉะครับผมผมก็จะเดินลุยไปครับไม่เป็นไรครับ เดินได้ อืม ดูครับลงยางนาเต็มเลย แต่กลัวแต่น้ำท่วมมันแหละครับผม แต่แกก็จะมีเทคนิคมีวิธีของแกนั่นแหละ แกก็จะสูบออกอะไรออกมานะ นี่ครับผมมีชมพู่ไม้ผลก็มีนะนี่ มีฝรั่งด้วยฝรั่งกิมจูไม้พยุง กล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับผม แกปลูกทุกอย่างจริง อยู่ในนี้น่าจะประมาณ โอ้เป็นพันต้นนะครับหลายพันต้นเลย เพราะแกอัดลงไปทีมาก มะค่าโมงก็สวยนี่ครับดูครับ มะค่าโมงมะฮอกกานี แล้วก็ยางนา ยางนาแล้วก็สะเดา ปลูกแบบผสมผสานกันเลยครับ โอ้ครับ ครับ ดูครับผม โอ้ไผ่ครับผมแกแกให้ดูไผ่โอ้ไผ่ ไผ่สวยครับไผ่กิมจูครับไผ่โทษไผ่โอ้ไผ่ตรงครับผมไผ่ลืมแรงโอ้ใหญ่ ใหญ่มากครับใหญ่เลยครับ โอ้ปลูกไว้เป็นพักๆปลูกไว้รอบรอบรอบสวนครับผมโอ้ใช่ ปลูกไว้รอบเลยครับผม ครับ เป็นดินที่ว่าดินขุดมาครับ เป็นดิน ครับผม พยุง เป็นดินแบบว่าดินดินเหนียวดินแดงๆนะครับผม อ๋อเอาไว้จิ้มผักเลยอร่อยเลยครับ นี่ก็อ๋อครับ ครับผม แต่จะดำหน่อย เปิดน้ำไหลไหมนี่ น้ำปิดไว้ต้องใช้ปิดวาล์วไว้โซลาร์เซลล์ไม่ไหล แกเห็นผมแกก็จำผมได้ทันทีเลยครับ แกจำผมได้เลย โอ้ ครับผม โอ้ครับ เตรียมติวโอ้ครับผมครับ ครับอันนี้เป็นสะพานเดินครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยครับผมทมทมปลาใหญ่ๆ ปลาเต็มเลยครับผมใหญ่เยอะ เต็มไปหมดเลยครับ ทางเดินพื้น แกก็เลี้ยงหอยด้วยเด้อนะครับเห็นแต่ว่าอย่างนี้แกก็มีหอยด้วยเลี้ยงหอยเลี้ยงหอยเนาะครับผมหอย ครับ เลี้ยงเลี้ยงหอยด้วยเนาะนี่ครับเลี้ยงหอยอ๋อ อ๋อนี่ครับ ทางนี้เลยครับ ไหนทางเดิน <laughs> ง่ายๆครับ นี่ครับผมสุดยอดเลย บ้านน้อยและสวน วรรณเกษตรและ ไม้ทุกอย่างผสมผสานอยู่ตรงนี้ด้วยกันหมดนะครับ เยี่ยมเลยครับผมเนี่ย คือว่าทำเป็นตัวอย่างให้กับ พี่น้องได้ดูครับผม ครับ ครับแกก็ปลูกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับโชว์ครับผมโชว์ทาง ทางใต้ครับ โชว์ทางเข้าครับผม สวยมากครับผมเคยปลูกไว้ สุดยอดเลย ครับสวนแทนรักอ๋อ นี่ครับผมสวน อ๋อครับผมยินดีต้อนรับสวนแทนรัก พ่อครับผมพ่อ ครับ ครับ ก็ทำได้สวยมากครับครับ ครับครับกันปลาออกครับ ก็ได้เวลาครับผม กลับก่อนนะครับผมครับครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับ